คัมพนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิวรจนังสาธุโวเมสุนันตุ ธัมมสวโรอายัมพันตาธัมมสโรอายัมพันตาธัมมสโรอายัมพันตา นะโมนมัสสวาข้าแต่พระศรีทีพิธีพิสุทธิพิธีทนวางทิคุณอดุลยเทพมหิทธิมเหสราธิบดีบรมปรเมศสุรวรสิทธิรามรงศักดิ์และเอกอัครวชิรหัตถ์วชิรินทร์ปิ่นสุทัศน์ทิพยเทวราชและอมรนิเวศสัปดาห์พิธีฤกษ์ในภูมิโลกนี้กาลบัดนี้ข้าพระเจ้าจะทำพิธีพีกรรมบูชายาคะพิธีตามคติประเพณีมันทวิสัยจารีตโบราณขอเดชานุภาพอภินิหารธรรมสุจริตจงประสาทสิทธิ์กิจพิธี บวงสรวงตั้งศาลพระพิฆเนศโดยอิสรานุภาพขอพรท้าวทัศนัยเทวราชอิสโกษาขอพรปาราธิปรสิทธิ์ขอพรเทพเรืองฤทธิ์สถิตทิพยสถานทั่วอมรขันธ์สัพพะอนันต์จักรวาลภูมิภพไกลวันสัพเกาะระเมาะฝั่งอรัญลุกลดาวารีสิงขอนชลถาดำเนินหนหาวอมรทิพยเทวสำนักขอพรเทพสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์จงเทวกรุณาบำรุงรักษาบ้านเลขที่หนึ่งร้อยเจ็ด ทับสองห้าเก้า ซอยสิบเจ็ดหมู่บ้านสุภาลัยวิวตำบลบางน้ำจืดอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครโดยนางสาวภัคราหมัดหมอนายสันติพามณีและครอบครัวให้มีแต่ความเกษมสุขสำราญอริยไทยทุกอริยบททุกเมื่อเทินชัยพโรหันเทวังชัยพรหมาตถารทังสุริยาจันทิมาอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชจามากวารุณาเทวาโสโมยัสสะสะเมตตากุณากายิกาอารักขเทวะยัสสิโนนมัสสิตวา โอมสิโกเรเนสการเทวาสีโตเฮยคตสกเร